ทั้งหมด 730 บาทค่ะ
เดี๋ยวผมจ่ายเองครับ
เฮ้ย แบตหมดได้ไงเนี่ย ไปได้ไง
หลง เดี๋ยวฉันจ่ายเองก็ได้
เป็นไปได้ไงวะเนี่ย ออน รอบหน้าเนี่ยฉันขอจ่ายนะเว้ย ต้องให้ฉันจ่ายนะเว้ย
ไม่เป็นไรหรอกนะ อันนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไปพวกเราไปกันเถอะ
ออน ขอบใจมากนะเว้ย
อืม ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ทั้งหมด 1,000 บาทค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอาออน ฉันแค่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวนี่แกชิงจ่ายก่อนแล้วเหรอ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะเป็นคนจ่าย รอบหน้าเนี่ยต้องให้ฉันเป็นคนจ่ายนะออน
อืม เดี๋ยวรอบหน้าแกค่อยจ่ายละกัน ไปเชอ ฮัลโหล
ฮัลโหลออน วันเนี้ยฉันไปเจอร้านใหม่มา อาหารน่ากินมากเลยนะ เดี๋ยววันเนี้ย แกชวนเชอรี่ไปด้วยนะเว้ย
ได้สิ งั้นเดี๋ยวเจอกันนะ
อืม
ออน มันทำกับแกขนาดนั้น แกยังจะไปกับมันอีกทำไม นี่ แกเชื่อฉันสิ แกไปรอบเนี้ย ยังไงแกก็ต้องเป็นคนจ่ายตังค์เหมือนเดิม คนขี้งกแบบนั้นก็จะไปสนใจมันทำไม
ออน ร้านเนี้ยแพงมากเลยนะ เหมือนเดิมนะเว้ย แกช่วยฉันถ่ายด้วย
ได้เลยเพื่อน วันเนี้ยแกสั่งเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เยี่ยม อ่ะเชอรี่ สั่งเต็มที่เลยนะ วันเนี้ย ผมเลี้ยง
โห อาหารมีแต่ราคาแพงๆทั้งนั้นเลย ฉันไม่กล้าสั่งหรอกค่ะ ฉันเกรงใจนะ
โอ้ยสั่งไปเถอะ ผมเนี่ยรวยมาก บ้านมีเงินเยอะ ถือว่า ช่วยผมใช้เงินก็แล้วกันนะ สั่งไปเลยสั่งเต็มที่เลย ไม่ต้องเกรงใจนะ
งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะคะ
โอ้โห อืม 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 คุณเชอครับ คุณอิ่มแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฉันอิ่มมากๆเลย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเช็คบิลกันเลยดีไหมครับ น้องครับ เช็คบิลหน่อยครับ
ครับ ทั้งหมด 3,500 บาทครับ ไม่ทราบว่าใครเป็นคนจ่ายดีครับ
อ๋อ ผมครับ ผมเป็นคนจ่ายครับ เฮ้ย แบตหมดได้ไงเนี่ยเฮ้ย ทำไงดีวะ โอ้โห
นี่ ฉันมี power bank
อ๋อ แต่ว่า ฉันไม่มีสายชาร์จอ่ะ
ดีค่ะ สายชาร์จ
เอ้ย โทรศัพท์ติดแล้วอ่ะ ติดพอดีเลยเนาะ นี่ครับ
ขอบคุณครับ
นี่หลง แกคิดจะใช้เงินฉัน จีบเพื่อนสนิทของฉันเหรอ ฝันไปเถอะ ไปกันเถอะเชอรี่ ไปจ้ะ
นี่เสียตังค์ฟรีๆครับ